สองสอง ห้าร้อยคูณห้าร้อย
เท้าเจ้าถือเลขติ ห้าร้อยคูณห้าร้อยโอนโอนโอนพี่ไอ้โตถือเลข
อีหลีบ่ ห้าร้อยคูณห้าร้อยพุ่นน่ะ
โอนโอนมืออื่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 นจัด
บอก จัดเลย เลอฟ้าคนละกล่อง
จัดไป
แล้วก็สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง
โตเอาอันใด
สูตร หน้าใส เอาคนละแพ็คโลด
คนละแพ็คโตจะเอาอันไหน
ของข่อยสูตรหน้าใส
ของเอื้อย สูตรระงับกลิ่นกายหอม โทรไปแต่เช้าได้เด้อเบอร์ใดฮึ
ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
จัดไปจัดไปเฮา ถึกเลขถึกเลขปะเฒ่า
โอน เท่า ฟัง ฟังฟังฟังเด้อ เฮาซื้อสองสอง บ่ได้กลับ
สองสองบ่ได้กลับ เลขเบิ้ลเจ้าเป็นบ้าติเฒ่าถึงไปกลับเฮ็ดหยัง
ห้าร้อยคูณห้าร้อยพุ่นน่ะ
เอามันบ่แม่นจังซัน อันที่เว้านี่เฮาบ่ได้ถูกเด้
บ่ถือจังใดอ้าย ห้าร้อยคูณห้าร้อยมันกลับไปแล้ว
อันที่เว้านี่คือเขียนไว้อยู่สองสองห้าร้อยคูณห้าร้อยแต่เฮาน่ะลืมกลับไปซื้อ
ลืมกลับไป
ลืมกลับไปซื้อ
เออ เออ ตลกแล้วนะบ่น่ะ โง่กลับไปเลยกู อีหยังว่าพลาดได้จังไงวะ เต็มเต็มได้นี่